ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผมทำทูเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการทำคีย์บอร์ดสวยๆของ HyperX นะครับ ทุกรุ่นเลยนะครับ ใครที่มีคีย์บอร์ดของ HyperX นี่ก็คุณโชคดีแล้วนะครับ วิธีแรกนะครับก็กดไปที่เริ่มนะครับ แล้วก็ถ้าใครไป Windows สิบ เนี่ย ก็จะขึ้นมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็กดไปตรง Microsoft Store นะครับ แล้วก็กดตรงค้นหาครับ แล้วก็เขียนว่า H Y แค่นี้ครับ ก็จะขึ้นว่า HyperX Next Gen จะอะไรก็ไม่รู้ครับ ที่ลงท้ายด้วยเบต้าแล้วก็มีตัว N ขนาดนี้นะครับ กดเข้าไปนะครับ ก็รอนะครับ ขึ้นมาอย่างนี้เนี่ย มันก็จะให้กดดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็รอ แล้วก็มันจะมีขึ้นขึ้นมาบนนี้นะครับ แล้วก็มีคำว่า install นะครับ อันนี้ผมโหลดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ พอโหลดเสร็จนะครับ ก็กดเปิดเลยนะครับ กดเปิดเสร็จเนี่ย มัน มันไม่ได้เป็นอย่างนี้นะ มันเป็นแบบให้เลือกนะ แล้วก็รอให้มันขึ้นคำว่าคีย์บอร์ด แล้วก็กดไปนะครับ แล้วก็เลือกตามใจเลยนะครับ ก็กด add effect ไปเลยครับ add effect จะเอาอันไหนก็ได้ อันนี้ก็ได้ครับ นี่นะ แบบไฟเปิดปิดแบบคล้ายๆทะเลอย่างนั้นอะเออ อันนี้ก็เป็นแบบปาร์ตี้นะครับ อันนี้ก็เป็นแบบสไลด์นะครับตะไว้นะครับ ก็เป็นไปซ้ายนะครับ ก็คือมันจะเป็นข้างบนนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะกด add นะครับ กด add ตรงนี้นะครับ ถ้าจะเอาอันนั้นนะครับ นี่ อันนี้เป็นพิเศษเลยนะครับ เพราะว่าผมได้ใช้อันนี้นะครับ นี่นะ อันนี้ผมก็จะใช้อันนี้นะครับ เดี๋ยวผมกดทิ้งอันนี้ก่อน อ่ะ อันนี้ อันนี้ที่ผมแต่งมานะครับ ก็เดี๋ยวผมจะแอดมานะครับ ต่อไปอันนี้ก็จะเป็นแบบ แบบนิ่งอยู่เฉยนะครับ แบบไม่ได้กระพริบอะไรนะครับ ก็อันต่อไปก็จะเป็นโหมดกลางคืน ไม่ดิ มันก็จะขึ้นทีละปุ่มทีละปุ่ม มันก็จะแรนดอมไปนะครับ โหมดนี้นะครับ โหมดต่อไปก็จะเป็นเวฟนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ โหมดต่อไปโหมด sun นะครับ โหมด sun ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นสีของพระอาทิตย์นะครับ ต่อไปอันนี้ก็จะเป็นเอฟเฟกต์นะครับ มันจะมีอยู่สามอันนะครับ ก็คือเป็นเปลวไฟนะครับ แบบถ้ากดอันไหนก็จะขึ้นมาเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบกดแล้วก็แบบกระพริบไฟนะครับ ต่อไปครับก็จะเป็นแบบว่ากดแล้วเนี่ยมันก็จะค่อยๆสว่างแล้วก็หุบลงนะครับ ก็เนี่ยกด ความสั้นนะครับ อันนี้ก็เป็นอันอันที่ผมแต่งนะครับ มันมีแบบ slow แบบช้าๆแบบช้ามากนะครับ แล้วก็เพิ่มมันมานิดหน่อยก็จะเป็นสิบนะครับ ก็เริ่มเร็วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นยี่สิบนะครับ ยี่สิบก็จะเริ่มเร็วนะครับ ต่อไปอันอันนี้สุดเลยครับ สูงสุดก็จะเป็นหนึ่งร้อยนะครับ อันนี้ช้าสุดแล้วนะครับ อันนี้เร็วสุดนะครับ ใครจะเอาช้าๆก็เอาสัก ประมาณกลางๆครับ ก็เอาสักห้าสิบก็พอนะครับ อันนี้นะครับก็จะเลือกเป็นสีขาวนะครับ ก็คือเอฟเฟกต์นะครับ เนี่ยเห็นไหม ถ้าไม่ชอบก็ทิ้งมันไปครับ เนี่ยครับ เนี่ยอ่ะ เดี๋ยวผมทิ้งนะ ทิ้งไปให้หมดเลย อันนี้ก็คือตอน ตอนที่ทิ้งเอฟเฟกต์ไปทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวผมลองลบดูนะ โอเค เดี๋ยวผมก็จะถอด สายสายไฟใหม่นะครับ แล้วก็ใส่อีกครั้งดูนะครับ ว่ามัน ว่ามันจะเหมือนเดิมอยู่ไหม อ่า ก็จะเหมือนเดิมนะครับ ถ้าเรามีโปรแกรมมันนี้นะครับ แล้วก็จะเปิดไปนะครับ เปิดไปเลยนะครับ เนี่ยครับ เนี่ย มันก็จะขึ้นอย่างนี้นะครับ มันก็เขียนว่า hello welcome to ก็ไปอ่านเอานะครับ แล้วก็มันจะขึ้นคำว่าคีย์บอร์ดครับ กดเข้าไปเลยนะครับ ก็มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ให้เรากด effect นะครับ ก็แล้วแต่ครับว่าจะชอบอันไหน ส่วนตัวผมก็จะชอบอันนี้นะครับ หรือว่าเอาอันนี้ก็ได้ครับ เป็นแบบโหมดเดิมนะครับ นี่ครับ อันนี้เราก็จะกด add ไปนะครับ แล้วก็ ถ้าใครจะเซฟก็เซฟไปนะครับ ว่าจะเอาอันไหนอ่ะ ส่วนตัวผมก็จะเอาโหมดสาม โหมดที่สามนะครับ อันนี้ผมอยู่โหมดที่หนึ่งอยู่นะครับ อันนี้คือตอนที่ผมกดเซฟแล้วนะครับ อ๋อนี่มันมีแบบ ตั้งให้มันแบบ ว่าองศาให้มันจะไปทางไหนนะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยก็จะให้มันลงไปข้างล่างนะครับ หรือจะไปข้างบนก็ได้ครับ เนี่ยครับ หรือจะไปเฉียงขวาก็ได้ เฉียงซ้าย เฉียงซ้ายลงขวานะครับ แล้วก็เฉียงขวาลงซ้ายนะครับ แล้วก็เฉียงซ้ายขึ้นบนนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ มันก็คือ angle นั่นแหละครับ angle ก็คือการปรับองศาเพื่อ ปรับองศาไฟเพื่อให้มันไปทางไหนนะครับ ผมชอบให้มันขึ้นครับ อ่ะ แล้วก็กดไปเลยนะครับ อันนี้คือ อันนี้ อันนี้คือสีดำนะครับ มันก็จะค่อยๆ ค่อยๆ ค่อยๆ สว่างนะครับ อันนี้คือปรับแสงนะครับ อันนี้ถ้ากดอันนี้ก็จะเป็นแบบ ไม่มีนะครับ ไม่มีเลย อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ ก็ลองไปกดดูนะครับ พอกดออนไลน์ปุ๊บ ก็จะเป็นแบบนี้ครับ ก็จะ ปรับแบบช้าสุดก็ได้ครับ เร็วสุดก็ได้ครับ เห็นไหม เหมือนคลื่นทะเลไว้ทุกคน ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ขอจบเป็นเพียงเท่านี้นะครับ